พี่น้องเอ้ย บริษัทเพิ่นใส่เพิ่นมาใส่จุ่มผู้เฒ่าไว้แต่ว่าปลาดุกถือจักสิถือเบ็ดไผเด้อครับเด้อ
นี่ ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอ้นี่ละนี่ละสิได้กินแรงของเพิ่นนี่ละเอาติดตามมึงครับผมยามเบ็ดกันละบัด
ส้มจากธรรมชาติแล้วครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หากินคือเก่าครับผมมื้อนี้ กำลังฮอตใส่เบ็ด หาปลาครับผมตอนนี้กำลังตกผูดกันอยู่ครับผมพี่น้องครับ ปูละเท่าใดลุงแบงปูละหาบ่
500 พูดละ500
200 250ก็พอมันสิกินบ่เบิด
เพิ่นจะเอา250เพิ่นว่า
แม่ท่านี่ ยางรอเลยเนาะท่านี่เนาะ ลุงแบงเราครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
<laughs>
ใส่เบ็ดจังสิจังได๋เราน้ำหลายโพดพี่น้องเอ้ยบาดยามมีน้ำภาวะหลายยามบ่มีน้ำบ่เอิ้นหา บ่พอดีพอเรือคน
<laughs> เดี๋ยวครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องผมสองอย่างเลยเนี่ย บ่พกบ่ได้
<laughs> มันสิบ่บาทบ่ครับรุ่นนี้
ใช่ครับ โอ้ยบ่ว่าเด้อ บ่พกบ่ได้ เดี๋ยวลูกเองแล้วสินอก
<laughs>
คันข่อยฮู้ว่าเฒ่าแก่มาข่อยบ่มาเลย
บ่
ลงหำข่อย
<laughs> ยานแล้วพี่เอเนาะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคไปเอามันสิคำ น้ำร้ายขนาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ มึง อิหยัง ไปหยัง
อ๋อพอแบงพอแบง
โอ้โหโอ้
พอแบง นี่นี่นี่โอ้
โอ้
โอ้ยเอาละคร
เอาบ่เป็นเด้อบัด
เอาละครเอาบ่เป็นเลยบัด
โอ้
เอาทายได้หรอ
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เป็น
โอ้บ่ได้เอาสวิงเนาะ
โอ้ยหนีเบิดอ่ะ
ไปครับผมพี่น้องครับ เป็ดพูละ100 กว่าคือเก่าครับผม หาอยู่หากินครับผมมื้อนี้ เหมือนเดิมบรรยากาศกลางคลองแต่วันนี้น้ำเยอะกว่าเก่าครับผมพี่น้องครับ ถ้าแกเฮาสิใส่ไปทางพุ่นด้วยครับผมพี่น้องครับถ้าแกเฮา ใส่ไปทางพุ่น ส่วนบ่อเอ็ดแล้วก็ใส่อยู่พุ่น ลุงแบ่งแล้วก็ใส่นี่ ติดตามดูครับผมพี่น้องครับ เป็นตาคือบ่บู้มื้อนี้ก็ได้ เอาใส่ขี้กระเดือนใหญ่ครับผมมื้อนี้ ปกติเฮาก็ใส่ขี้กระเดือนใหญ่ทุกเทื่อแหละครับ ทุกรอบที่เฮาใส่เบ็ด ล้างมือเนี่ยจักหน่อยจับกล่องมันสิเหม็น นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่แปะดินด้วยครับผมพี่น้องครับมันก็แล้วแต่คนใส่แต่ว่าผมก็ใส่แปะดิน สูตรลุงแบ่งแล้ววะ ใส่แปะดินเลยแล้ววะ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นเบ็ด ผมสิใส่เบ็ดกวนลุงแบงครับผม นี่ฝั่งนี้เป็นเบ็ดลุงแบงเด้อ ฝั่งนี้เป็นเบ็ดผมครับผมพี่น้องครับ เนี่ย ใส่สองหลังถ้ามึงว่า มันสิกินหลังใดเด้อครับผม เนี่ยมีสองอัน ขีดตะโรยผมใส่ไปจังซี่เลยหย่อนลงไป นี่นะ ยังอยู่ครับผม พูดลุงแบ่งใส่อยู่ทางพุ่นครับ พี่เอสเราใส่ตรงไปนี่แต่ว่าผมใส่ไปทางพุ่นมันบ่มีทางยาง เดี๋ยวผมสิใส่ย้อนกลับไปทางพุ่น มองรถจอดพุ่นแล้วก็ใส่ฟังทางวิตกข้องไปทางพุ่นนะครับเลี้ยวไปทางพุ่นนะ ติดตามมึงครับผมพี่น้องผมกวนลุงแบ่งไปหลังหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสิกวนอีกหลังหนึ่งเป็นหลังเป็นสองหลัง แล้วผมสิใส่ย้อนกลับไปทางพุ่นละ เมิดหมองใส่ น้ำมันมาใหม่ครับผมพี่น้องติดตามเด้อจะสิมานบ่มานครับผม เอ้ยฝนก็ตกแล้วครับ น้ำรวดกันแท้เลย ทางนี่ตัวนี้เป็นทางใช่ไหมฝน โอ้ยน้ำไหลครับผมพี่น้องเอ้ย ผมยังใส่ไว้ทันแล้วอยู่ อ่ะติดตามดูครับ เดี๋ยวไปหาเห็ดใหม่ เห็ดใหม่ก่อน
เฮ็ดขึ้นหนังจีนนะ
เอา ผมมีสมวกเข้าใส่แบบสายโหดครับผมพี่น้อง นี่ ฟันเอาเลยครับ
บ่ถึงบ่ถึงให้มันขึ้นมา
โอ้นี่พี่น้องเอ้ยนี่
เปลี่ยน
โอ้ ตัวใหญ่นึงนี่พี่น้องในไฟผม นี่
เรียบร้อย
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยเลียนไปแล้ว ฟังดังปอกโอ้ยพี่ พอดีแล้วอยู่ใต้น้ำพอดี
โหดเนี่ยด้วยครับผมพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม โอ้อยู่ลึกครับผมพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่ใต้น้ำมันบ่ได้ยินเสียงน้ำเฮาย่างดอกพี่น้อง นี่ อยู่ลึกแฮง ถือบ่เนาะ
โอ้
โอ้ ผมถือมีดอันบ่ได้ดอก มันสะบัดขาผม โอ้สะบัดมือ โอ้ย มันเห็นคนโหดมามันไปเลยเว้ย ไปแล้วนี่บ่หันมันอยู่นี่
ไม้มันขาดครึ่ง
โอ้ เดี๋ยวมันก็มาอีก นี่ครับผม กับข้าวเฮาได้แล้วครับ กินหน่อยๆก็พอบ่ต้องกินหลายดอก
แค่นี้ เอาละพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดกันแล้ว โอ้ เสียได้ตัวหนึ่งแล้ว บุ้ย
ตามันคือคุณ
โอ้โห นี่ละ นี่ละ สิได้กินแลงของเพิ่นนี่ละ เอาติดตามมึงครับผม ยามเบ็ดกันละบัด ไป ฝนก็ตกรินพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนาว ไอ้โหดพี่น้อง ปลาเกี่ยวกัน ปลาขาวอีไทย
ตัวหน่อย
นั่น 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 สายโหด บ่มีสมวก นี่ นี่ พี่ แล่นลงมาพี่ บ่ถืกบ่ว่าหั่น
ถืกอยู่ สองตัว
นั่น นั่น นั่นตัวหนึ่ง
ไปละ
ตัวนั้น เออ นี่ อุ้ย ปลาขาว สุดยอดพี่น้องเอ้ย เบ็ดปลาขาว มีมองเนาะ มอง 5 เซนพอดีดิ 3 เซน 5 นี่
ถือคักเลยพี่
ใส่กันไว้นี่ โอ้ย
ตัวหน่อย เอาบ่
น้อยโพดบ่
ว่าแล้วไปซะ เนาะ ถือว่าจนมันมีสใจ
เออ พี่ พี่ ตัวน้อยบ่ นั่นน่ะ โอ้ย น้อยโพด เอา ติดตามมันครับผม ยามเบ็ดนั่น กบ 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 กบนั่น ได้สองสามหลังแล้วครับพี่น้อง นี่หลังนี่ถืกบ่นี่ ไปยัง เอ้า ถืกอยู่ หลุดซะเนาะ หลุดสับ โอ้ย หลุดจ่อย เอา ติดตามมันครับ ปลาค่อน้อย หลุดซ้ำ ขี้หมาเอ้ย ติดตามมาครับผม เรื่อยๆ พู้น บ่าวอีสานก็อยู่พู้น พี่เสี่ยเอสก็อยู่พู้น เฒ่าแก่ก็อยู่พู้น ถือกะติของเฒ่าแก่ก็ได้ ติดตามมาครับผม โอ้ย ถือแล้ว ปลาดุก ปลาดุก อยู่บ่เนาะ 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 อย่าหลุดเด้อ นั่น งามๆ ครับผม ปลาดุก ปลาดุกเด้อพี่น้องเอ้ย โตปลาดุกใหม่ ปลาดุกนา งามๆ ครับผม เอา ขอปลดปลาก่อนพี่น้อง ติดตามมึงครับผม ติดตามมึงพี่น้อง อยู่บ่ ปลาหยัง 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 ปลาดุกใหญ่ตัว ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ ของแท้พี่น้องเอ้ย สุดยอด ปลาดุกใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาดุกใหญ่ ดุกใหญ่ เย้ย จังกึ้งพี่น้องเอ้ย เอาติดตามกันครับ พี่น้องเอ้ย บ่าวอีสานเพิ่นใส่ เพิ่นมาใส่จุ่มผู้เฒ่าไว้ แต่ว่าปลาดุกถืกจักสิถืกเบ็ดไผเด้อครับเด้อ เบิ่งก่อน ของไผละบาด ติดตามเบิ่งพี่น้อง เบิ่งสองหลังนี่ละ เบิ่ง เอาขึ้นทั้งสองหลัง เบิ่งมันสิเบ็ดไผ ตามเบิ่งนะครับเด้อ นี่ โอ้ย ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบ็ดไผสิถืก ของบ่าวอีสานหรือของไผ ของบ่าวอีสานบ่ถืกไง มาใส่ไก่กันแฮง ตามมาครับ ของผู้เฒ่าถืกแล้ว เบ็ดผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย ตามมาครับ ปลดปลาก่อน นี่แหละครับผม ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆ ปลาหยัง ปลาหยัง ติดตามมึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาขึ้นมา ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง ปลาหยังเนาะ จูเด้อลูกเด้อ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่งามๆอีกแล้วครับปลาดุกปลาดุกโอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยปลาดุกนี่ติดตามมาครับปลดปลาก่อนครับเรียบร้อยแล้วครับผมเสียเอ็ดอยู่ย่ำรอบแรกเรียบร้อย รอบนี้หมานแน่อยู่ครับปลาดุก4ตัวครับผมไปเบิ่งของบ่าวอีสานเสียเอ็ดแล้วก็เฒ่าแก่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิได้หลายบ่
ย่ามอยู่
เป็นปลาดุกหลายตัว
เป็นไงครับผมเฒ่าแก่ได้บ่
ฮะ โอ้ยได้อยู่ครับตัวบ่ใหญ่ครับ
บ่
พอดีตัวมื้อนี้สิได้ตกปลาดุกใหญ่ลุงแบง
บ่ โอ้ปลาดุกโอ้ยบ่หนายมันถึกเลย
มันก็ครบรอบพอดีนะ
บ่โอ้
ครบรอบเด้
เอา บ่าวอีสานได้บ่เจ้า ได้แน่บ่
บ่ต้องถามดอก
บ่
บ่อยากพาก
เอา
บ่อยากพาก
มื้อนี้เฒ่าแก่กับเฒ่าแก่เนาะยืนแล้ว เพิ่นคุยได้เด่น
พูดไปเบิ่งกระซังดอกแกเนี่ย
แต่ ว่ายังได้เบิ่งกระซังเพิ่นเด้อนะ
ไปเบิ่งกระซังแล้วเนี่ย
ติดตามครับผม
แล้วครับผม ได้เวลาแล้ว คนครัวป้าเฮาก็คือเก่านะครับผม เฮ็ดได้สะอาดสะอ้านดี
มันย่องอะไรมันย่อง โอ้ยวันนี้สิเฮ็ดเอือกเลือกเราก็สิบ่ได้คั่ว
โอ้ยอย่าท้อ
แต่กินเจ้าของเนาะเฮ็ดให้มันดีเนาะ
แล้วครับผมพี่น้องครับตาแก่เฮากับหุงข้าวอยู่ครับผมพี่น้องครับ
มันบ่ได้กินน้ำของเจ้าแต่ใส่มันออกปากมันจงไว้
จัดไป ครับ โอเค โอเค พีเอสเอาไปใส่หนอ
นะก็เห็นยังพวกนี้
โอ้
ถ้าเห็นมาอยู่นี่จะไฟอยู่ในวังอยู่ ครับ
ฝนมาละเดี๋ยวแก่หนาวก่อนเนาะไปเฮาเนาะ แก่หนาวก่อนจังหน่อย
ก็คือก็ตำห้องนั่นตัว
มาถอนมาถอนหาป้าอยู่นี่
ว้าย คือใส่ถุงมาอาญะแนวนั่น
มันว่าได้หลายก็ได้ป้าโถห่วย
อันนี้
โอ้ยเบี้ยวจังได๋ค่อยคักค่อยแน่
อุ้ย ให้แบบแพ้ลงนี้ดิมึงให้พี่น้องมึงครับผม
เอาแล้ว
อุ้ย
เอาแล้วเด้อแกเอ้ยเขาเจ้าลบเหลี่ยมมาเด้อ
ไอ้ยา บักดุกใหญ่ตัวนี้ แม่นนะ โอ้ยส่วนผลคือมีแต่คนมันหมานเลยว่ะ
โอ้ย ไม่ถูกไม่คนตัวเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ปลาดุกย่างปลาดุกย่าง
อ๋อ
โอ้ PS โอโมเฮามาแล้วครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปติดตามเราได้เด้อพี่น้องเด้อแต่เราบ่ทันได้เปิดช่องดอก
อันเราเปิดสิ ไปสนับสนุนเราก่อนหมู่เลย
โอ้ยไปใส่บริการช่องเรา
เนี่ย
เอาอันนี้50 บาทครับพ่อด้วยสมอง
เอาละครับผมพี่น้องครับฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้ว
ไปเนี่ย เดี๋ยวแท็กซี่มาอยู่ แท็กซี่มาทางหน้าแต่ถึงแท็กซี่ไป
ขึ้นเบ็ดเพียงก็ใส่ นี่เรียกแนวใส่ตก
โอเคบอกพี่น้องนะครับ
ใบมอนอ่ะ ใส่หลายแซ่บหลายคือกันเดี๋ยวนี้ก็ได้ ใส่หลายก็นัวหลาย
ซ้ำกับรถราชา
ก็บ่ซ้ำปานนั้นหรอกครับ
วันนี้เขาอยู่ของงัวคือเก่าครับผมพี่น้องครับ มาพร้อมรถราชา ใส่เอียงกับแซ่บครับผมต้มผัดแกงทอด
หอมอร่อย
แซ่บ
นี่ ผมพัดแกงทอดบ่
ครับผม
เนี่ยใส่ติ่งนี่ครับก็จะได้
ใส่ปิ้งแห้งแซ่บครับ
เนาะ
เมื่อกี้ลงต้มผัดแกงทอดแล้วก็ปิ้งนำ
ฮะ
มาบ่ได้มันเละ
ก็สิส่ำกันตั่ว
โอ้ยทางนี้ทางนั้นมันบ่มีรถเที่ยว บ่เละปานไหน
เอาคันใหม่ดีกว่าซะ คันนี้เอาไว้แต่ขี่ลุยดีกว่า
โฟวินเลย
เอ้า
ลุงแมงเอา
หางปลาโตอันมันเสียไปไหน
ว่า ลุงแมงมันกัดกินแล้ว
โอ้ย
อันนี้เขาไปกัดกินเลย
ยานอยู่
แจ่มเลยแล้ว
ตอนนี้ก็หัวโต๊ะเลย
มาครับผมพี่น้อง ย่างปลาตำบักฮุง ต้มปลาขาวแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ
หมอเดือดแล้วมั้ง
ได้เวลาเลยราชาชูรสเขาเลย
รสราชาครับผมพี่น้อง
โอ้ตัวนี้รสราชาเนาะ
ครับผมกับราชาชูรสกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรสหมูเนาะ
ครับเป็นรสหมูมัน
ถ้าเราใส่ต้มปลามันก็แซ่บกันเลยเนาะ
แซ่บคือกัน
เนี่ยบ่เฮ็ดเป็น อิสลามบ่แม่นกินรสหมูบ่ได้เลยต้องกินรส ปลา
รสไทยรสป่า
รสไก่
แต่ว่าอิสลามก็บดครับ
บ่
ใส่ไปสักหน่อยพี่น้อย
กระบวน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ครับผม นี่ครับอัน เครื่องปรุงรสเหล้ากะสิมีรสไก่อีกตัวหนึ่งครับผมตัวนี้เป็นรสราชาคือกันเป็นรสไก่ตัวนี้ส่วนในที่เถ้าแก่ถือนั่นเป็นรสหมูครับผม
รสหมูครับ
เครื่องปรุงรสแซ่บ
พี่น้อย เดี๋ยวมาแซ่บเบิ่งเด้อ
คนมักแต่ต้มปลานี่แหละมันมีแต่น้ำกับตอนกว่ามัน
โอ้บ่ให้มันมีน้ำตอนสิเฮ็ดจังได๋บัด สิไม่เฮ็ดจังได๋ซะได้เออต้มปลา โอ้
ปึ๊บ ส้มจากธรรมชาติแล้วครับ ใส่หน่อยส้มหน่อย ใส่หลายเด้อครับเถ้าแก่
ใส่ได้กระสมนี่
ใส่หลายส้มแห้ง
แต่ว่า ฝนตกใส่มัน เขาข้างนี้เนาะ
นี่แหละครับผม ส้มจากธรรมชาติเท่าครับผมพี่น้องครับ
โอ้ย ฝนตกมันบ่ออกจากห้างเลยบัด โอ้ย พอให้เมียทำเนี่ย ฮะเขามีผูอายุเดี๋ยวก็สดเขาอยู่
บ่ เห็นบ่ มึงจะล้างตาได้แก้ได้บ่มึง
เออ มันต้องนับตัวเอาเลยบัดนี้
บอกโอ
ต้องนับตัว้เลย
ยนับตัว
มันต้องนับตัวเลย
ล้างตาไฟล้างตาเด้อนี่
มันต้องนับตัวเลยดิ
แพ้ก็แก้มาสองไฟละ
มันต้องนับตัวเลย
เอาไฟเดียวนี่ก็คุ้มแล้วเอาชื่อเสียงกลับขึ้นมาได้
มันต้องนับตัวเลยดิมันต้องนับตัวเลย
แต่ ข้าแต่ว่ารอบสองมาเต็มกระสังไงยาวไว้ไงเนาะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผมพี่น้อง มาครับผมพี่น้องครับ
เขา
พร้อมแล้ว กินข้าวกันครับผม กินข้าวแล้วพอมีแห้งยางแล้วก็สิไปย่ามรอบที่สองเขาได้ย่ามแค่สองรอบครับผม มาเดี๋ยวเขาก็สิ กูเบ็ดเลยได้ป่ะนี่ ติดตามมันครับผมถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็คอยซอยกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินอีสานตลอดครับผม อีสานบ้านเฮาครับ
เสียบ่
สัมภาระทั้งหลาย เออไม่ยัง
ไป
ไป
ธรรมดาเลย
ขณะเฮ็ดงานมื้อนี้ยังพากันไปต่อได้เฉย
ใช่เราอยู่แต่ว่าอยู่เฮ็ดงานต่อบ่สนใจหรอกงานเป็นสอบ
เอาเวลาได้ไปนอน
หืม นอนชั่วโมงเดียว อยู่ได้
ปลาขาวครับผมพี่น้องเอ้ยผมแม่น ขาวไทย ชิวอย่างมะฮุง มักด้วยรสราชา หอมดีจ้ะ นี่ผมคือหูซึกผิวอุ่นๆเลย ครับ
เดี๋ยวปะ
ข้าววะข้าววะ
ข้าวเบ็ดข้าวเบ็ด
ข้าวอีกแล้ว
ข้าว
จับ จับดี
เดี๋ยว ข้าวครับผมข้าว เดี๋ยวขอข้าวน้ำก่อนแป๊บนึง โอเคครับผมพี่น้องครับจังหวะนี้เฮากินข้าวแล้วเรียบร้อยเฮาสิย่ามเบ็ดกูแล้วก็มุกกูเมื่อเลยเนาะลุงแบงเนาะ
โอ้ยมันบ่มีเงินอ่ะ
เหยื่อเฮาหมดเด้อ
เดี๋ยวเอาไว้มันกับ บ่พอสิแล้ว เมื่อดีกว่า
โอเคเดี๋ยวติดตามผลลัพธ์ตอนย่ามกลับมาแล้วครับผมผู้ใดสิได้เติมแน่ ติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อลุงแบงได้ไปครึ่งกระสั่งล่ะ โอ้ย่ามมาจนสิสุด นี่ยามมาได้20กว่าหลังแล้วครับผมพี่น้อง พอได้ถือก เอ้า ตัวบ่ใหญ่ดอกรุ่นนี้ละ โอ้ย บ่หมานครับบ่หมาน บ่หมานปานใด แต่ก็พอได้ให้คนเฒ่าได้ป่นอยู่ ลุงแบงกับพีเอสกับเฒ่าแก่เป็นจั่งใดแหน่บุนี่ โอ้ พ่ายหนักมาเลยเนาะ
ไพ่เบียดตีหนัก
เป็นไงรอบนี้ได้หลาย
ได้
ขึ้นเพิ่มมาบ่ลุงแบง
สี่โต้ได้สี่โต้
โอ้นี่ก็สวยหรูแล้วครับ แต่ว่าก็
เบิ่งสิล่มเดี๋ยวแกได้บ่ เดี๋ยวแกรอบแรกล่มได้อยู่รอบสองนี่บ่ฮู้
บ่แน่ใจนะเดี๋ยวรอลุ้นของเฒ่าแก่
บ่าบ่ได้เต็มกระซังมาเองนี่
แต่พีเอสโอโมเนาะโอ้จ๋าของเราเลย โอเคเดี๋ยวรอลุ้นของเฒ่าแก่เฒ่าแก่เข้ามาแล้วพุ่น
นี่ ก็
ประทับใจเลย
ได้เพิ่มมาบ่
เพิ่มอยู่เพิ่มความประทับใจ
บ่ค่อยประทับใจว่าซั่นเฒ่าแก่ว่า
แปลว่าข่อยล่มได้แล้ว
<laughs> ลุงแบงเพิ่นว่าล่มได้แล้วเพิ่นว่า
ข่อยย่านแต่รอบสอง แต่ว่ารอบสองบ่ผ่านก็โอเคล่มได้
นับตัวไปยังไง
<laughs> เฮ้ยเราได้ปลาดุกมาอยู่ในนั่น นี่รอบนี้เราได้หลายเลยนี่
ได้อยู่ตัวปลาดุกอยู่ตัวนึงอยู่ตัวละ เอาท้ายอยู่แล้ว โอ้ย หลอนโอ้
อืม
หลอนนี่มันคู่หลัง นี่ปลาดุกใหญ่เห็นบ่
อืม
นั่นปลาดุกใหญ่สองตัว
จะเปิดต่อยลุกไปต่อยเลยต่อย3-4ตัวหาตัวได้
อืม
อะไรอยู่
<laughs> เขารู้แม่งคือว่าเบ้าเนาะ
ข่อยบ่เอาไปเข็งข่อยเอาแต่ปลาดุกให้ญ่
เฮ้ย โอ ยเพื่อนเอาปลาหมอ โอ้ยสองตัวโคโลมาดู
ปลาดุกสี่ตัว
โอ้ ย โอ้ยพูดเขาอาญาเลยพูดได้ป่ะพูด
ข่อยบ่เอาปลาเข็งข่อยเอาแต่ปลาดุกปลาดุกสี่ตัว
เอ้ย เดี๋ยวพูดเขาอาญาเลยด้วยว่าเขามาดูโอ้ย อาญาเลยพูดถึงว่าแกตั้มกันใจ้เลย
โอ ย จังกึ่งเลย นี่ผมได้หน่อยๆพี่เดียวตัวนี้ได้4โต เดี๋ยวรอมึงอัน PS โอโมเฮาครับผมพี่น้องครับเพิ่นสิได้หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อพุ่นเพิ่นสิซ่าแน่อยู่
ลูกสี่หาตัว
งามอยู่มีโตงามอยู่
เบียบเลย ไอ้ก็คอยอยู่ก็ต่อยเลย
อืม อืม ลุงแบงลมมาได้อีกแล้ว
เกี่ยวมวยวัดพี่แต่ อาญาเลยตัว
นี่ดิ
โอ้ PS เฮา
เด้
ได้มาอีกแล้วครับ
ปลาดุกตัวนี้เออ
เอียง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 ข้างโอเค
โอ้
ไอ้สายเราโทรมาหาอยู่เมื่อกี้ ผมรับสายให้ โอ้พีเอเราได้ไลน์ได้เอาในกระช่างมาให้พี่น้องมั้งไง
ทำไมนะ
โอ้ยมาทานมาทาน
โอ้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 บ่อยากอยู่อีก
โอ้
เอาบ่สันมีด
เฮ้ พี่เเขาเป็นพระเอกเว้ยรอบนี้เว้ย
เจอเมื่อซุ่มเตี้ยบัด
เอ้ย
เจอเมื่อซุ่มบ่
เจอมวยสูบเลยจังอะโอ้เฮียอีกโอ้
เจอเมื่อซุ่มอีกบัดเอ้ย
โอ้ จังกึ่งเอาละครับผมพี่น้อง คลิปนี้เราต้อง ล่าพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผมเดี๋ยว เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
มันสิงานข่าวจะผ่านยาก
มวยสุ่ม <laughs> เอ้ ลุงแบงไงลบ อันใดบ่หนอ
ลงไป
ที่ใครแตกได้ยัง
ได้
เท่าแล้วเท่าแล้วเท่าแล้ว
ได้อยู่ ข่อยได้ปลาดุกใหญ่4ตัว
เออ
สุดยอดแล้ว
เออ
ปลาเข็งก็บ่เอาก็ปล่อย
เออ
ข่อยปลดออกข่อยก็ปล่อย
ไปหาโต้พุ่นไม่ยังบ่ปาก
บ่เอาปลาเข็ง
ครับผมพี่น้องเจอกันคลิปหน้า